Somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you how to turn it up a notch.
ลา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 
ฮัลโหลกูไม่ได้เปิดไมค์ค้างกูพูดไม่ชัดเนี่ย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย
กูเปิดไมค์ค้างไม่ได้เนี่ย
มา ไปเลย ไปดิ เออ โอ้
ด่า ไอ้เหี้ยเจ้า เจ้าด่าเจ้าด่าวันนี้
มันบอกว่าคุยอะไรล่ะใช่ไหม
นั่นไง อ้าว
เอ้ยไม่เอาดิอย่าพูดคำหยาบดิไม่เอาดิ นี่แค่เกมนี่แค่เกมเข้าใจไหมนี่เกมมันไม่ใช่ โลกของจริง
เข้ามาลูกกะลีไอ้ลูกกะลี
ใคร
มึงไม่เปิดจะเข้า
โอ้มึงว่าลูกกะหรี่มึงนั่นแหละเป็นลูกกะหรี่
มึงไม่เปิดจะเข้าได้ไงควาย
หาคำมาจากไหนไอ้เหี้ย
เกือบตายตายเจ้าไอ้เหี้ย
อุ้ยพูดแรงจังอ่ะอุ้ยอุ้ย
พี่โจพี่โจ
โจด่าแรปอีสานด่ามันเนี่ยโจ
โจ
สาวผู้ไทยเจ้างามแท้ละเบอเปิดประตูให้คอยเนี่ย
พี่โจ โจ
อะไร
ขอโปรแกรมอัดคลิปหน่อย
เมื่อใจนี้ว่ามีอีกแล้วแก้วแตก
โจ มึงได้ยินกันบอก
โอ้ยสัตว์กวดคลิปอยู่แม่งเอ้ย โอ้ยเปิดประตูให้กูดิ เออ
บอกมันว่าบอกมันว่ากูมาคนเดียว
ไม่เล่นพ่อดิพ่อไม่ได้เล่นเกมด้วยนะบ้าเปล่า
บอกมัน บอกมันบอกมันกูมาคนเดียว
พ่อกูเหรอพ่อกูไม่
เออเปิดให้ดิเรามาช่วยอ่ะเรามาช่วยนะ
มาคนเดียวมาคนเดียวบอกมัน
ไปช่วยแม่มึงนู่นแม่มึงช่วยกู
กูมาคนเดียวเปิดดูก็ได้
จริงๆเรามาช่วยนะพวกนั้นเราไม่รู้จักจริงๆมันหนีกันหมดแล้ว เปิดให้หน่อย
จริงป่ะจริงป่ะ
จริงดิ เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
แม่งนู่นไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยหลบหลบ
หลอกแม่มึงนุ่น
เดี๋ยวเราช่วยนายเองเรามาช่วยนายไง เรามันมีแต่คนรู้จักเรามันไม่กล้ายิงเราเข้าใจไหม นายเปิดประตูให้เราเดี๋ยวเราเข้าไปช่วย
หัวมึงแม่งโคตรเนียนเลยไว้ลูกกะลี
อุ้ย
มึงเปิดประตูออกมาดูกูแล้วมึงก็ไปยืนในไกลมึงเปิดประตูออกมาดูไม่เชื่อกูมีคนเดียว
เออเปิดประตูออกมาดูดิโอ้โหอะไรวะ
ตอนแรกกูว่ากูจะเปิดให้ดูอะแต่มึงมองหน้ากูกูไม่เปิดได้
เอ้ามองหน้าก็ไม่เปิดประตูให้โอ้โหมองหน้าก็ผิดโอ้โห
ไปไหนก็ไป
เออ
เสียงเหมือนไอ้นั่นเลยบอท24เลย
ว่าจะมาช่วยนะเนี่ยไม่น่าเลย ไปแล้วงอนว่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> ไปเลยเหี้ยไปงอน
แต่บ้านนี้โคตรกวนตีนไหนเฮียห่วย
เอ๊ะกูอยากมีซีโฟวางอย่างเงี้ย
นาย
บ้านหลังนู้นโดน
นายนาย
F1 ปาไปแล้ว
นาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนฟาร์มไม้อยู่ข้าง
เราขอ นายเราขอซีโฟหน่อย
ตรงไหนวะ
<laughs> ขอ C4 แม่งเลยสัส
ป่าไม้ตรงไหน
นี่ไงมันอยู่ตรงถนนน่ะไอ้เหี้ย
นายเราขอ C4 หน่อยนาย
เอ้ยมันไม่ได้วิ่งมาหาเราไม่เป็นไรปล่อยไป
ฮัลโหลนายอยู่ในบ้านไหมนายฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลออกเกมมาเหรอ อ๋อตัวเฮียไม่ได้เล่นเกมด้วยนะเอาตัวเฮียมาเล่นทำไมเนี่ยโอ้ย
เสียมารยาทหมดกูนั่งกินข้าวอยู่
บักข้ากินครัวมึงเอ้ยเปิดประตูด้วย เฮ้ย โอ้ยเอียงก็มีแต่เฮียเฮียเฮีย กูบอกว่าเฮียไม่ได้เล่นเกมด้วย โอ้โหพูดกันดีๆก็ได้ เจ้าเฮียมาเล่นด้วยทำไมเนี่ยมันไม่ได้เล่นเกม
ไปยืนคุย
เดารหัสมันดิ มั่วรหัสมันดิ มั่วรหัสมัน
เออมั่วรหัสบ้านมันดิมั่วรหัสบ้านมันดิ
คุยกับใครอ่ะ
เออคุมหลังไว้เดี๋ยวพี่มั่วรหัสเอง
โอ้ ไม่น่านะเพื่อนฉันมาช่วยนายแท้ๆนะแต่นายกลับทำกับเราแบบนี้มันไม่น่าเลยนะ <laughs> กูนี่เกรียนจริงๆ โอ้ โอ้ยืนนิ่งทำไมเฮ้ย เฮ้ยหมดความรู้สึกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์หมดความรู้สึกแล้วเหรอ เปิดประตูดิ เปิดประตูดิ
ไอ้คนตีนเก่งเย้
อย่า เปิดดิ เงียบทำไมวะฮัลโหล โอ้โหอย่างอนเรานะเราขอโทษ ฮัลโหล ไอ้สัตว์งอนกูแล้วกูว่ายืนนิ่งแบบนี้ ฮัลโหลแม่ซื้อแม่บอกไปซื้อไอ้ผักใช่ป่ะผักอะไร ผักกะหรี่โอ้โห ใช่แน่เลยมึงว่ากูเป็นลูกกะหรี่มึงต้องมีผักกะหรี่ละ ไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงมาช่วยกันสุ่มรหัสมันดิ
กูก็สุ่มมั่วไม่โดน
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลนายอย่างอนเรานะนายเราขอโทษนะ นายมาแล้วเหรออย่าขอเราขอโทษนะนายอย่างอนเราเลย ฮัลโหล
มาเปิดให้ละ
มาเปิดให้แล้วอุ้ย
เฮ้ยมากูมา
อ๋อขอบคุณนายมากนายเปิดประ
พุ่งเข้าไปเลยนะ พุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปเลย
อย่ายิงกูนะมึงไอ้เหี้ย
เออเปิดเข้าไปพุ่งเข้าไปเลย
โยน
ฮะ
โยนปืนทิ้งโยนปืนทิ้งให้มันดูโยนปืนทิ้งให้มันดู
นายอย่างอนเราดิเราจะเข้าไปด้วย
โยนปืนทิ้งดิไอ้โจ้โยนปืนทิ้งไอ้โจ้
โยนปืนทิ้ง
เปิดประตูก็ไอ้มึงโยนปืนมากูโยนปืนทิ้งเอ้ยมึงโยนปืนมากูเปิดประตูให้
เออโจ้ยิงปืนโยนปืนไปโย่โจ้โจ้
นี่ไงเราโยนแล้ว เราไม่ยิงเราโยนแล้ว
อยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆเราวิ่งเข้าไปอย่างเดียว
ไม่เฮียไป
นี่เอาไปเลยเนี่ยลูกซองพังเอาเหรอเนี่ยลูกซองพังนายจะเอาเหรอ
มันโยนเข้าไปไม่ได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอกเลยนี่
มันโยนเข้าไปไม่ได้อ่ะเราต้องเข้าไปก่อน
โยนให้กูเห็นโยนให้กูเห็นไอ้สัตว์
เออเออจะด่าอะไรเรา
โยนให้กูเห็น
ไม่ว่าหรอกด่าเราเลย
กูไม่คุยกับมึง
โอ้โหไม่คุยกับเรา
ไอ้เหี้ยนี่ด้านพอ
มันโยนเข้าไปได้ปะล่ะนายไม่เปิดประตูอะ เออ
อย่าขยับอย่าขยับรอวิ่งเข้าไปมันเปิดปุ๊บวิ่งเข้าไปปั๊บ
อะไรของนายวะเนี่ย นายเปิดประตูให้เราดิจะโยนปืนเข้าไปให้
โยนให้กูเห็น โยนให้กูเห็นปืนอ่ะ
อ๋อโยนให้มันเห็น
เดี๋ยว
โยนตรงช่องอ่ะให้มันเห็น
เออโยน
นี่ไง เอาดิ ลูกซองพังเอาเหรอ
ยังไม่หมดไอ้สัตว์โยนไม่อีกยังไม่หมดกู
ไม่หมดที่อะไรสัตว์
โยนมา โยนปืน
หมดแล้วเรามีแต่ลูกซองอาหารก็ไม่มีกินแล้วเนี่ย
มันโยนช็อตกันให้ไงสัตว์
โอ้โหไม่เชื่อใจเราเหรออะไรวะ เชื่อใจเราดี โอ้นายไม่งอนดิ โอ้นายเป็นคนแบบนี้เหรอนาย ฮัลโหลนายไม่งอนดินายฮัลโหล
ไอ้เหี้ยโจ้ไอ้สัตว์ได้ยังไงเหี้ยสักทีนึง
ฮัลโหล
เออพี่โอ๊ตนั่งไว้พี่โอ๊ตนั่งไว้
ฮัลโหล เปิดประตูให้กูดิ เฮ้ย เปิดประตูให้กูดิเฮ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูพูดเท่าไหร่มันก็ยิ่งไม่ฟังกู ฮัลโหล โอ้โหอะไรวะ นายนายไม่อยากโดนบึ้มบ้านนายก็ เปิดประตูให้เรา เรามีเพื่อนเรามีซีโฟนะ เฮ้ย
เราไม่ใช่บอกแล้วเราไม่ใช่แก๊งไอ้เหี้ยนั่นหรอกเรายิงไปหมดแล้วบอกเนี้ย
บ้านก็มีอยากโดนมานะ
เราพูดเล่นเมื่อกี้เปิดประตูให้เราหน่อย
เหี้ย
นะอย่างอนเราเลย นะ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อ่ะกูให้มึง500ทูเลยถ้ามึงเปิดประตูให้กู อ่ะ เอาไหม งอนกูอ่ะถ้างอนกูอ่ะเอาดิ เอาดิ
ไอ้เหี้ยมึงดูหัวมันมุดเข้าไปในนั้นนะ
เหี้ยกว่าจะ เปิดให้หน่อย อะไรวะคนไทยเปล่า เรามาดีไงเรามาดีเปิดประตูให้หน่อยดู เปิดให้หน่อยฮัลโหล
รู้จัก
เฮ้ยไอ้ยิงวะ
ฮัลโหลเปิดให้หน่อยมันทุบไหมเนี่ยมันทุบบ้านตัวเอง
รู้จักกันไหม ถามนี้รู้จัก Jo Chanel เปล่า
เอ้ยนายรู้จัก Jo Chanel ไหม Jo Chanel
เฮ้ยเดี๋ยวบอกมันพิมพ์ไปที่ทำลายบ้านแล้วบอกมันแล้วก็ตีตรงเนี้ย
อ่ะนาย
มันเป็นแหมมันคงสร้างบ้านเหล็กไม่ได้หรอก
ตรงบ้าน มันเป็นเหรอ
ฮัลโหลนาย
บอกมันบอกกดตัวนั้นให้หน่อยบอกแค่นั้นอ่ะแล้วให้มันตีเอา
เปิดบ้านดิ ฮัลโหลเปิดบ้านดินายฮัลโหล
บอกแค่ให้มันกดตัวนั้นอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ต้องให้มันกดสูตรแชร์ประตูให้เว้ยสัตว์
ไอสัตว์ไม่แม่งเอ้ยยิงกูยิง มันใส่เปิดประตูให้หน่อยเรามาดีนายเร็ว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 
กดแชร์ประตูให้หน่อยบอกมันดิ
เนี่ย
เฮ้ยใครก็ได้อยู่บนหัวกูอ่ะมึงใส่รหัสไปเรื่อยๆดิ
เร็วนายเร็วเร็วเปิดประตูให้หน่อย
มันเหยียบไม่ได้สัตว์
เออก็ลอง
สุ่มรหัส ไปเรื่อย
ถ้ายิงต่อไปมัน
เฮ้ยอย่าเดินดิอย่าเดินแรงกันดิ
ฮัลโหลเปิดประตูให้หน่อยดู
ก็
ต้องการคุยมึงไว้ไอ้เหี้ย
เรามาช่วยโอ้โหเราไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ย
นายรวยเหรอ
มึงไม่ต้องมาช่วยกู
เราช่วยนายรวยคุยเหรอเรา นายไม่ต้องแจกก็ได้หรอก ของใครก็มี
อย่ายิงกูไล่ข้างหลังเนี่ย
คุยอ่ะใครก็มีคุย
ร้อนนะหมดประตู
พอมันเปิดวิ่งปุ๊บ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 เข้าไปเลย
ไม่หยอก เจอกูไอ้สัตว์
ไม่กูอยากรู้มันจะเปิด
แล้วเราก็จะโดนขัง
ไม่มันกูอยากรู้มันไม่ใจอ่อนไหมอ่ะ
นายอ่ะ อุตส่าห์มาช่วย อุตส่าห์มาช่วยก็ไม่เปิด นะ อุตส่าห์เรามาช่วย ก็ไม่เปิดให้เรา โอ้ เบื่อป่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเปิดเลเซอร์ให้มันเห็นดิมึงกดตัวจี
มันปิดยังไงอ่ะ
กดตัวจี กดตัวจี
เปิดดีนาย
ตัวจีตัวจี
มึงมายืนมุมนี้เนี่ย มุมเนี้ย
มุมไหน
มุมที่มีไอ้เนี่ยรถหนามอ่ะมายืนอ่ะ
เออ
มุมไหนวะ
ข้างหลังบ้านไอ้เหี้ย
มุมที่มีรวดหนามอ่ะมุมเนี้ย
เออหลังบ้านมัน บอกให้มันด่าแล้วกูแล้วก็เดินออกมาบอกให้มันเดินออกมาแล้วก็เดินออกมา
ไหนไหนมายืนมุมบ้านแล้วเนี่ยมุมหลังบ้านแล้ว
เนี่ย
เปิดดิ
ยืนบนรถ หนามอ่ะ
เอาขึ้นน้ำทำไมก็ตายดิ
บนรถด่าก็ตายดิ
เออ
กูก็ไม่เปิด
ฮัลโหลบอกให้เราขึ้นน้ำทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
ถ้ามึงไม่ขึ้นหนามกูบอกให้กูยืมมึงนะ
เอาไปขึ้นแป๊บเดียวไป
โอ้โห
ขึ้นแป๊บเดียว
เปิดดิ อะไรวะไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงได้เอาเตียงเฮ้ยเดี๋ยวมึงได้เอาเตียงตั้งไว้ตรงนู้นไหมี
เปิดดีเปิดด โอ้โหไม่เปิดอ่ะ
เอามันเอาเต็ม
เฮ้ยเอาอยู่ก็ไป
เปิดด
ทีเดียวดิลีองดิ
เออโจ้ไปยืนให้ยอมตายดิโจ้มันจะได้รู้ว่ามึงตายแล้วโอ้กูเงียบไปแล้วไงเออไปตายไปตาย
เออ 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 ไอ้เหี้ยกูแผนกู
อ่ะฮะ
มันทำไม่ได้วะ
มีแผนไอ้เหี้ยเอ้ย
เร็วเร็วเร็วเปิดให้หน่อยเราเหยียบน้ำเราเหยียบน้ำเราเปิดให้หน่อย
แค่เจวันเฉยๆก็ทำไม่ได้ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
เอ้าเหี้ยเทพคิวยาวชื่ออยู่ไหน
เปิดให้หน่อย
มันชื่อยาของผมแต่มันทำได้ไม่รู้ทำไม
เอ้า
มันเปิดยังมันเปิดยังมันเปิดยัง
ยังเลย
เอา
หน้าบ้าน441นะหันห้องนั้นอ่ะ
ตายยังเนี่ย
เฮ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้วไอ้เหี้ย
หลบไว้หลบไว้ถ้ามันเปิดประตูออกมารีบวิ่งเข้าไปเลยอย่าเพิ่งยิงมัน
เปิดออกมากูก็วิ่งดิ
เออ เปิดมากูพุ่งเลยอ่ะไอ้สัตว์
พุ่งเข้าบ้านเลยอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวมันปิดประตู
แล้วแต่ใครแล้วแต่มันไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
แล้วแต่ไอ้เหี้ยกูยิงแม่ง
เรา ฮัลโหลนายนายเราโดดใส่พุ่มหนามเรานายทำไมไม่เนี่ย ไม่เปิดให้เราอ่ะ โอ้เรายอมทำเพื่อนายนะเนี่ยอะไรวะ โอ้นาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเดินแล้วมันเดินแล้วเอาปืน
อ้าวสัตว์เกิดนี่
ล่อมันล่อ โอ้นี่
เมื่อกี้มันจะเข้าบ้านคนนึงเว้ยแต่มันโดนกูยิงหน้าประตูเลยเนี่ยตายอยู่คาบ้านเนี่ยเฮีย
มันแผนมันมีแผน <laughs> ตายนี่ยิง
ถ้าชอบอย่าลืมเลยทุกคนนะครับเป็นกำลังใจด้วยต่อไปบายจุกูบายบายบาย
เฮ้ย รู้สึกว่าไอ้คนที่ออกไอ้คนรู้สึกว่า อ๋อ